ตอนที่ 3 การตั้งถิ่นฐานในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ในยุคแรกนั้นมีอยู่ไม่มากนัก แต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกเพียงกลุ่มเล็กๆ ยุคนั้นเรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ รูปแบบการหาอาหารยังคงใช้การล่าสัตว์ การจับปลาตามแม่น้ำ การเก็บพืชและผลไม้เป็นอาหาร มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้นเลือกทำเลตั้งที่พัก เพื่อป้องกันภัยจากสัตว์ป่า ส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำใกล้กับถ้ำ วัสดุที่ใช้ในการสร้างที่พักได้แก่กิ่งไม้ หนังสัตว์ มนุษย์ในยุคนั้นจะจุดไฟให้ลุกโชนตลอดเวลาในบริเวณที่พักอาศัย เพื่อใช้หุงหาอาหาร ให้แสงสว่างและความอบอุ่น รวมทั้งป้องกันภัยจากสัตว์ป่า มนุษย์ในยุคนั้นจะไม่อยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นเวลานาน แต่จะย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ เหมือนนกเพื่อหาสถานที่ที่ดีที่สุด มนุษย์ในยุคแรกนี้จึงเป็นพวกเร่ร่อน